ก็เรายังไม่ได้ปรับหุ้นที่แนะนำนะเราคงอยากจะรอดูก่อนนะว่านโยบายของรัฐบาลใหม่ที่ออกมาเนี่ยจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมไหนบ้างMOU ที่เพิ่งเซ็นกันไปเนี่ยก็เป็นกรอบกว้างๆนะคะ เรื่องของผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยถึงณขณะนี้เนี่ยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนใช่ไหมคะก็ยังต้องการเสียงจากทางสวอยู่นะคะอันนี้อันที่สองเนี่ยอย่างที่เรียนว่านโยบายของก้าวไกลเองเนี่ยเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ย
ค่ะ
สูงถึง 600,000 กว่าล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะหาเงินที่ไหนมาใช่ไหมคะมาไฟแนนซ์ตรงนี้
เป็นความเสี่ยง
หากส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนะคะแล้วก็ต้องมีการเก็บภาษีขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะอย่างที่คุยกันเนี่ยอย่างภาษีนิติบุคคลก็จะปรับขึ้น
เพิ่มขึ้น ค่ะ อา ใช่ค่ะ
20 เป็น 23% ใช่ไหมคะมีเรื่องของ
ค่ะ
ภาษีที่ดินเป็นต้นนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนแหละนะคะว่าถ้าเกิดฟอร์มรัฐบาลได้แล้วเป็นอย่างไรแต่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้ดีมากอย่างที่คาดแล้วก็ไม่เท่าเทียมกันคือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวดีมากเลยนะเราก็เห็นนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของภาคการผลิตการส่งออกเนี่ย
อืมยังไม่ดี
ก็ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวแล้วอย่างที่เรียนนะคะจีนเปิดเมืองมาก็ไม่ได้ฟื้นตัวดีอย่างคาด
ค่ะ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะมาเช็คสุขภาพตลาดหุ้นกันนะคะกับคุณพรทิพย์ทันตสุวรรณค่ะหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะพี่ทิพย์คะมาช้าแต่ก็มานะโพยหุ้นเดือนพฤษภาคมมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะพี่ทิพย์
ค่ะก็เรายังไม่ได้ปรับหุ้นที่แนะนำนะเราคงอยากจะรอดูก่อนนะว่านโยบายของรัฐบาลใหม่ที่ออกมาเนี่ยจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมไหนบ้างMOU ที่เพิ่งเซ็นกันไปเนี่ยก็เป็นกรอบกว้างๆนะคะแต่เรียนอย่างนี้นะคะว่าในช่วงหลังจากที่เลือกตั้งผ่านมาเนี่ยตลาดก็ค่อนข้างผันผวนนะคะหุ้นที่เราแนะนำบางตัวเนี่ยก็ ปรับลดลงมานะคะวันนี้ก็เลยจะขอถือโอกาสนะคะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็มีหุ้นอยู่3ตัวด้วยกันนะคะก็มี PTTGC ตัวไทยออยล์แล้วก็ CHG นะคะเดี๋ยวเราเริ่มจาก PTTGC ก่อนราคาหุ้นที่ปรับลดลงมาเนี่ยมองว่าเกิดจาก2เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนหลังจากที่เปิดเมืองมาเนี่ยก็ไม่ได้ ดีอย่างที่คาดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของปริมาณความต้องการใช้ตัวเม็ดพลาสติกเองเนี่ยก็ไม่ได้ฟื้นตัวดีนักนะคะแล้วก็ประการที่2เนี่ยก็คือ เรื่องของนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ตอนหาเสียงก็อยากจะลดเรื่องของค่าไฟลงมาอย่างน้อย 70 สตางค์ ต่อหน่วยนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็พูดกันถึงว่าจะให้โรงไฟฟ้าเนี่ยใช้แก๊สจากอ่าวไทยที่ราคาถูกเพิ่มมากขึ้นนะฮะส่วนโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงแยกแก๊สของ PTT หรือตัว PTTGC เองที่ใช้แก๊สในการผลิตตัวปิโตรเคมีเนี่ยก็จะใช้แก๊สในราคานำเข้า LNG ที่สูงกว่านะคะที่แพงกว่า แต่อย่างไรก็ตามค่ะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีความไม่แน่นอนนะคะว่า หลังจากรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าดูในชาร์ตนะคะก็จะเห็นได้ว่าตัว valuation ของ PTTGC เองเนี่ยวันนี้ก็เทรดอยู่ที่ price to book ที่ 0.5 เท่านะคะก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ 0.9 เท่าก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังจะคง PTTGC เป็นหนึ่งในหุ้น top pick ของเรานะคะบริษัทที่ 2 คือตัวไทยออยล์นะคะไทยออยล์เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยค่าการกลั่นดีขึ้นนะคะจากเมื่อประมาณต้นเดือนเนี่ยสัก 2.8 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เกือบ5 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพอตั้งแต่เดือนมิถุนาไปเนี่ยนะคะจนถึงกันยายนก็จะเป็นฤดูท่องเที่ยวนะคะที่สหรัฐเพราะฉะนั้นความต้องการใช้น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงการที่จีนเปิดเมืองด้วยแหละก็มีการบินนะคะท่องเที่ยวกันเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันเจ็ตเนี่ยปริมาณความต้องการใช้ก็เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็น่าจะสนับสนุนในเรื่องของค่าการกลั่นให้ดีขึ้นต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูตัว valuation ในชาร์ตเนี่ย price to book ปีนี้นะคะก็อยู่ที่ 0.6 เท่าก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ 1 เท่าและปีนี้เราก็คาดการณ์เงินปันผลเนี่ยสูงถึง 7% นะคะเพราะฉะนั้นตัวไทยออยล์ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือตัว CHG นะคะคืองบไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยเราเห็น margin ต่ำกว่าคาดนะคะตัว gross margin ก็มาจากค่าใช้จ่ายแหละที่สูงกว่าที่คาดการณ์แล้วก็เขาก็มีการเปิดโรงพยาบาลใหม่อีก3แห่งด้วยนะคะตอนนี้ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเราแล้วก็ตลาดเองก็มีการปรับนะคะตัวประมาณการกำไรลดลงนะคะราคาเป้าหมายนะคะก็ปรับลดลงจาก 4.4 บาทเป็น 4.04 บาทนะคะ แต่ว่ายังให้เป็น top pick อยู่เพราะว่ามองไปในปีหน้าเนี่ยนะคะ กำไรเนี่ยก็ยังโตได้ในระดับ 23% นะคะคือความต้องการในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยในโรงพยาบาลในระดับกลางๆเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะแล้วก็ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมเองก็มีการปรับอัตราเงินเหมาจ่ายรายหัวที่จ่ายให้กับโรงพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็พอหลังจากที่หุ้นปรับลดลงมาเนี่ยนะคะดูในชาร์ตเนี่ย
ค่ะ
PE ปี 2024 เนี่ยอยู่ที่ 22 เท่านะคะก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตแล้วก็ต่ำกว่าตัว ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่อยู่ประมาณ 24-25 เท่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหุ้นทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็ ยังคงเก็บไว้นะคะแล้วก็หุ้นอีก
ยังถือได้
9 บริษัทที่เป็น top pick ของเรายังคงเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มี ADVANC BBL นะคะ BDMS CPALL CPN นะคะตัว GLOBAL GPSC MINT แล้วก็ TOA ค่ะ
อืมค่ะพี่ทิพย์ทีนี้ต้องถามแล้วเราเคยคุยกันก่อนการเลือกตั้งว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยเราน่าจะเห็นส่วนใหญ่เราจะเห็นตลาดเนี่ยขานรับแล้วก็ขึ้นแต่รอบนี้คือลง แล้วก็ค่อนข้างผันผวนทีนี้เนี่ยมันมาจากคือความไม่มั่นใจมั้งคะใช่ไหมคะในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ค่ะต้องบอกว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยออกมาเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ทั้งตลาดเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
เดิมทีเราก็คาดว่าเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงเยอะนะคะปรากฏว่าพรรคก้าวไกลก็ได้
เยอะ อ๋อ
151เสียงก็เยอะกว่านะคะแล้วก็นโยบายของเขาเองก็อาจจะส่งผลกระทบกับ
ค่ะ
บริษัทจดทะเบียนในตลาดด้วยทีนี้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าสัปดาห์แรกหลังการเลือกตั้งเนี่ยค่ะตัว
อืมค่ะ
Set Index เนี่ยปรับลดลงไป 3% นะคะแล้วก็กองทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ขายไปถึง
อืม
11,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะตั้งแต่ต้นปีมาก็ขายไปเกือบ 90,000 ล้านบาทแล้วทีนี้นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็ไปคุยนะคะกับผู้จัดการกองทุนต่างชาติเนี่ยก็มีอยู่2เรื่องหลักๆนะคะก็คือ1เนี่ยเรื่องของผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยถึงณขณะนี้เนี่ยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ยังมีความไม่แน่นอนใช่ไหมคะก็ยังต้องการเสียงจากทางสวอยู่นะคะอันนี้อันที่2เนี่ยอย่างที่เรียนว่านโยบายของก้าวไกลเองเนี่ยเรื่องของการใช้เงิน
ค่ะ อืม อืม
ในเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ย
ค่ะ
สูงถึง 600,000 กว่าล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะหาเงินที่ไหนมาใช่ไหมคะมาไฟแนนซ์ตรงนี้
โอ้ อืมเป็นความเสี่ยง
หากส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนะคะแล้วก็ต้องมีการเก็บภาษีขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะอย่างที่คุยกันเนี่ยอย่างภาษีนิติบุคคลก็จะปรับขึ้น
ค่ะ เพิ่มขึ้น ค่ะ อา ใช่ค่ะ
20 เป็น 23% ใช่ไหมคะมีเรื่องของ
อา
ภาษีที่ดินเป็นต้นนะคะ
อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนแหละนะคะว่าถ้าเกิดฟอร์มรัฐบาลได้แล้วเป็นอย่างไรแต่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงนะคะ
อืม ค่ะ อืม ทีนี้ถามพี่ทิพย์แล้วอย่างนี้ถ้านักลงทุนอาจจะอยากจะถามว่าพี่ทิพย์จะแนะนำยังไงกับการลงทุนในช่วงนี้หุ้นยังแบบราคาลงอาจจะน่าช้อนซื้อเป็นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่า Auto Callable Note น่าจะโอเคในช่วงนี้
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์สไลด์นิดหนึ่งนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยปรับลดลงไป
ค่ะ
8% นะคะแต่ถามว่าหุ้นไทยถูกหรือยังก็ยังไม่ถูกนะคะ
อืม
ดูตัว forward PE เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 14.8 เท่า
ค่ะ
ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ 14เท่านะคะแล้วก็
อืม
earnings yield gap เองเนี่ยก็อยู่ที่ 4.3% นะก็ใกล้เคียงกับในอดีตที่ 4.5% คือหุ้นลงแล้วทำไมยังไม่ถูกนะคะเรามาดูชาร์ตต่อไปนะคะก็ดูการปรับประมาณการกำไร
ค่ะ
ของตลาดเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ยปรับลดลงต่อเนื่องนะคะดูตอนต้นปีเนี่ยอยู่ที่107บาทต่อหุ้นตอนนี้ลงมาเหลือ98บาทแล้วนะคะแล้วก็กำไรของปีหน้าเองก็ปรับลดลงจากเมื่อตอนต้นปีที่116บาทตอนนี้อยู่ที่110บาทต่อหุ้นคือต้องบอกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้ดีมากอย่างที่คาดแล้วก็ไม่เท่าเทียมกันคือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวดีมากเลยนะเราก็เห็นนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ดี ผ่านรัฐค่ะ
แต่ว่าเรื่องของภาคการผลิตการส่งออกเนี่ย
อืมยังไม่ดี
ก็ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวแล้วอย่างที่เรียนนะคะจีนเปิดเมืองมาก็ไม่ได้ฟื้นตัวดีอย่างคาดทีนี้ดูอีกชาร์ตหนึ่งเนี่ยดูว่าแล้ว
ค่ะ อืม
sector ไหนที่ถูกปรับ earning ลดลงเยอะสุดก็เป็นกลุ่มปิโตรเคมีใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจโลกมากที่สุดส่วนกลุ่มที่ได้รับการปรับ
ค่ะ
earning ขึ้นก็จะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใช่ไหมคะอย่างกลุ่มขนส่งนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ตัว AOT นะคะกลุ่มโรงแรมตรงนี้ได้รับการปรับ
ค่ะ
earnings ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วหุ้นกลุ่มไหนที่เราแนะนำก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่เราคาดว่ากำไรเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ต่อเนื่องแล้วก็ valuation ไม่แพงนะคะก็อย่างกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
กลุ่มค้าปลีกสินค้าจำเป็นนะคะแล้วก็กลุ่มเทเลคอมทีนี้ในกลุ่มแบงค์นะคะกลุ่มพลังงานกลุ่มโรงแรมเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกนะคะเพราะว่าบางตัวเนี่ยราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วแล้วก็ valuation ก็ไม่ถูกนะคะสำหรับหุ้น
อืม อืม ค่ะ
Top Pick 12 บริษัทก็อย่างที่เรียนในตอนต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในส่วนของ Auto Callable Note เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า
อื ม อ๋อ
Product นี้เนี่ยเหมาะกับตลาด Sideway คือเทรดอยู่ในกรอบนะคะในภาวะที่ตลาดยังมีความไม่แน่นอนและผันผวนสูงเนี่ยต้องระวังเพราะไม่งั้นก็อาจจะโดนแบบ
ค่ะ ค่ะ ผันผวน อื ม
knock in ได้นะคะ
อืม โอเคค่ะทีนี้เนี่ยใกล้จะจบครึ่งปีแรกแล้วพี่ทิพย์ปัจจัยอะไรคะที่เราต้องคอยมอนิเตอร์สำหรับช่วงนี้แล้วก็ครึ่งปีหลังด้วยอะค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทย
ค่ะทีนี้แบ่งเป็นปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในนะคะปัจจัยภายในเองก็อย่างที่เรียนว่าคงจะต้องจับตาดูเรื่อง ของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วก็นโยบายของรัฐบาลใหม่ที่จะออกมานะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยเนื่องจากนโยบายก็จะมีการแจกเงินใช่ไหมคะ
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยในระยะสั้นก็น่าจะเกิดประโยชน์กับเป็นประโยชน์กับหุ้นในกลุ่มแบงก์กลุ่มไฟแนนซ์แล้วก็กลุ่มค้าปลีกใช่ไหมคะ
อื ม อา ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าในระยะกลางเนี่ยถ้าเกิดเขาเก็บภาษีไม่ได้ตามนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นภาระของภาครัฐนะคะ
อา อา
แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนด้วยนะคะเพราะต้องบอกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยที่เรามองไว้ที่
ค่ะ
3.3% หลักๆมาจากการท่องเที่ยวเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยภายในที่ต้องจับตามอง
อืม ค่ะ
ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็มีนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ ชะลอตัวจะเห็นว่าเราเนี่ยประเทศหลักๆเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย รวมทั้งเราด้วยนะคะก็ขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดใช่ไหมเพราะว่าจะมาคุมในเรื่องของเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเวลาเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยมันก็จะทำให้กำลังซื้อเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะแล้วก็รัฐบาลต่างๆก็ใช้เงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
อืม ค่ะ เงินเฟ้อ อืม อืม
เพราะฉะนั้นการจะใช้
เริ่มหมดแม็กแล้ว
นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ง่ายนัก
อืม
มันในแง่ของเราเองเนี่ยค่ะเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ น่าจะยังซบเซาอยู่นะคะ
ได้รับ ใช่ค่ะแล้วส่งออกเนี่ยคิดเป็น 60% ของ GDP นะคะแล้วก็อันที่2ก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนหลังจากเปิดเมืองนะคะเพราะว่าก็ต้องดูถ้าไม่ได้ดีมากอย่างที่คาดเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่หวังในครึ่งปีหลังจะกลับมาเยอะๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะไม่มา อืมค่ะขอบคุณนะคะพี่ทิพย์แล้วเราก็มีข่าวดีสำหรับท่านนักลงทุนนะคะท่านที่ลงทุนอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกับ งานสัมมนานะคะที่ทาง KKP จัดนะคะเรามีสัมมนาพิเศษสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ค่ะหัวข้อนะคะก็คือปรับแผนแปลงพอร์ตให้ตอบโจทย์การเงินวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะถ้าเกิดสนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็ไปดูที่ลิงก์นะคะที่เราจะมีแนบกับคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยแล้วก็กดเข้ามาสำรองที่นั่งกันได้เลยสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาคุยเรื่องอะไรกันอย่าลืมกลับมาติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile